สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปรังคลิปนี้เราก็จะมาในข้อที่ว่า คุณเป็นคนอย่างไรในสายตาของคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ หัวหน้างานของคุณ คนในครอบครัวของคุณ พ่อแม่ของคุณนะคะ หรือว่าคนรักของคุณ แฟนของคุณ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของคุณนะ พลังงานของคุณเป็นชาวลัคนาราศีอะไรนะคะ คลิปแรนดอมนะ ไม่ใช่คลิปพลังงานดวงส่วนตัวนะ ก็อาจจะมีพลังงานอื่นปะปนด้วยนะคะ วิโก้ราศีกันธาตุดิน Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดินนะคะ Pisces ราศีมีนธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดิน พฤษภมังกร Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน Libra ราศีตุลธาตุลม จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ อาจจะเป็นวันที่เกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขท้ายบัตรประชาชนนะคะ มี หก ยี่สิบเอ็ด สอง สิบเก้า เจ็ด สิบ สิบสอง แล้วก็ สิบแปด นะคะ มาดูนะคะว่าพลังงานตัวตนของคุณนะคะ เป็นคนอย่างไร ลักษณะนิสัยอย่างไร ชอบทำอะไรนะคะ อาชีพการงานโดดเด่นเรื่องอะไรนะคะ พลังงานของคุณตัวตนของคุณเป็นคนอย่างไรนะคะเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ มีความฝันนะ ที่อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่อยากจะสร้างขึ้นมาด้วยตัวของตัวคุณเองนะ อยากประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะคะ ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในชีวิต การเงินการงานนะคะ The Justice เป็นคนที่มีความยุติธรรม มีความซื่อสัตย์นะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่ามีในเรื่องของการที่ เอ่อ ใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ เป็นคนที่รอบรู้ รอบรู้ในเรื่องของโซเชียล เทคโนโลยีนะ การพูด การสื่อสาร การให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เก้าถ้วยเนี่ยมีความสุขนะคะ ในในด้านของการที่ สุขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไร นะ คุณพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เป็นอยู่ตอนนี้นะ ตัวของคุณนะคะ อาจจะเหมือนกับว่า เป็นคนที่ตามใจปากนะ ชอบกิน นะ แล้วก็เหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของตัวเองและนะคะ ก็ยังไม่ลืมในเรื่องของการรับผิดชอบ อ่า ในเรื่องของ ภาระหน้าที่ต่างๆนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปัน ให้คำแนะนำ นะกับเพื่อนแล้วก็สังคมรอบข้างได้เป็นอย่างดี นะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าไม่ชอบในเรื่องของการที่ เอ่อ พลังงาน toxic พลังงานลบนะ คนเอาเปรียบ หรือว่าเพื่อนร่วมงานนะ ที่มีพลังงานของการที่อิจฉานินทาใส่ร้ายป้ายสี คุณจะไม่ชอบ คนเหล่านี้คุณจะตัดออกจากชีวิต คุณไม่ชอบคบหาสมาคมกับคนเหล่านี้ หรือว่าคนที่ชอบพูดจาใส่ร้ายคนอื่น นินทาคนอื่นนะคะ คุณไม่เอาเลย คุณจะสนใจแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิตนะคะ และคุณก็ไม่ได้ต้องการที่อยากจะแข่งขันกับใคร คุณแข่งขันกับตัวของคุณเอง คุณโฟกัสที่ชีวิตการงาน ความสำเร็จของตัวคุณเองนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างคุณได้มา ได้ความสำเร็จมานะคะ แล้วก็ภูมิใจกับความรู้ความสามารถของคุณด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณเป็นอย่างไร ในสายตาคนรอบข้างนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนี่แหละนะคะ เราจะมาดูเป็นข้อๆกัน ในสายตาของ บุคคลรอบข้างของคุณนะคะ คุณเป็นอย่างไรในสายตาของเขา ข้อหนึ่ง คุณเป็นอย่างไร ในสายตาของเพื่อนร่วมงาน สามเหรียญ เป็นคนที่ให้คำปรึกษา นะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็คนที่เหมือนกับว่ามีปัญหาชีวิตอะนะคะ ปัญหาความรัก ปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน คุณสามารถที่จะ หาทางออกให้กับคนเหล่านี้ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า คือมันเป็นทางออกที่เรียกว่าเป็นทางสายกลางของชีวิตนะ คุณอธิบายให้คนเหล่านี้เข้าใจปัญหาชีวิตนะคะ แล้วก็เป้าหมายในชีวิตและการวางแผน เอ่อ ชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบ เอ่อ สนุกสนานนะคะ พูดจาดีนะคะ มีไมตรี มีน้ำจิตน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน เป็นคนที่ไม่ชอบความรุนแรง นะ ไม่ชอบ เอ่อ ใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็ไม่ชอบการแข่งขัน นะ เป็นพลังงานของคนที่แบบชอบร้องรำทำเพลง รักอิสระ นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าแบบเห็นใครทะเลาะกัน หรือว่ามีปัญหากันเสียงดังเนี่ย คุณไม่ชอบ คุณไม่ชอบเสียงดัง คุณชอบปลีกวิเวก คุณชอบไปอยู่คนเดียวหรือว่าทำอะไรคนเดียวนะ อาจจะเป็นอาชีพเสริมหรือว่าชอบนั่งชิลๆนะคะ ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยนะ คือแบบไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่ชอบความวุ่นวายในสังคมนะคะ เพื่อนๆเขามองว่าคุณเป็นคนแบบนี้นะคะ เพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนสนิทของคุณมองว่าคุณเป็นอย่างไร เพื่อนสนิทของคุณ คุณอาจจะไม่ได้มีคนที่แบบสนิทจริงๆอะนะคะ ประมาณที่แบบว่า คนคนนี้หรือว่าเพื่อนของคุณเนี่ยอาจจะพอที่จะรู้นิสัยใจคอของคุณบ้าง นะ เพื่อนสนิทของคุณก็มองว่าคุณเนี่ยเหมือนกับ ประสบพบเจอปัญหาในเรื่องของการที่เจอบุคคลรอบข้าง คน toxic นะคะ คนขี้อิจฉา คนขี้นินทา นะ ใครที่แบบชอบนินทา ชอบจับกลุ่มคุยกันนะคะ ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น คุณจะไม่สุงสิงกับคนคนนั้นเลย นะ คุณจะไม่เหมือนสนใจเลย ประมาณที่ว่าพลังงานของคุณคือมีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความหวังดีให้กับคนอื่น มีแต่เสียงหัวเราะให้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็เหมือนมีแต่คำพูดดีๆ ชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นประมาณเนี้ย คุณเป็นคนรักสงบอ่ะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตานะคะ ไม่ชอบเห็นใครที่แบบจะนินทาซุบซิบนะ ใส่ร้ายคนอื่น นินทาคนอื่นเนี่ย จับกลุ่มคุยกัน คุณไม่เอา คุณไม่สนนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าปลีกวิเวก หรือว่าไม่สนใจ หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่คุณแบบประมาณที่ถ้าเห็นว่าคนคนนี้ นินทาใคร หรือว่าพูดไม่ดีกับใครเนี่ย คุณก็ไม่คบนะ คุณไม่ได้สนิทด้วย หรือว่าอาจจะตัดเขาออกไปอีกเลเวลหนึ่งก็ได้นะคะ รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่แบบยืนยันนะคะ ยึดมั่นในความเออซื่อสัตย์ความซื่อตรง เป็นคนตรงไปตรงมา คือฉันเป็นคนที่แบบ friendly คุยสนุกสนานนะ แต่ฉันมีขอบเขต นะ ถ้าแบบห้ามล้ำเส้น ห้ามล่วงเกิน อะไรที่ฉันไม่ชอบให้ทุกคนมาล้ำเส้นมาก้าวก่ายชีวิตของฉันของฉันเนี่ย คุณก็ประมาณที่แบบเหมือนแสดงออกไปว่าไม่ชอบ หรือว่าเดินหนีไปอารมณ์นี้นะคะ คุณเป็นคนอย่างไรในสายตาของหัวหน้างาน นะคะ มาดูซิ คุณเป็นคนอย่างไรในสายตาของหัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานของคุณมองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง มากๆ The Magician เก่งทุกสิ่งทุกอย่างมีความรู้ นะโดดเด่นเฉพาะด้านนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าความรู้ของคุณ ของเอ่อเรียกว่าบางคนท่านก็นะอาชีพเสริมก็ได้ หรือว่าเวลาที่เขาสอนงานคุณเนี่ยคุณเรียนรู้ได้ไวอ่ะคุณเป็นคนฉลาดหัวคิดไวพูดเก่งนะคะ entertain เก่ง แล้วก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าหัวหน้างานมอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงานที่สำคัญให้กับคุณนะคะเพราะว่าคุณน่าเชื่อถือนะคำพูดคำจาของคุณบุคลิกท่าทางของคุณดูน่าเกรงขามดูน่าเกรงใจดูน่าเชื่อถือกว่าคนอื่นดูแบบเออจะฝากฝังให้ดูแลงานควบคุมเพื่อนหรือว่านะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณเป็นคนโชคดีอ่ะ พลังงานของคุณเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ คือไม่ค่อยที่จะมีในเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดหรือว่าไม่ค่อยที่จะมีในเรื่องของทัศนคติอคติกับใครประมาณนี้เป็นคนที่นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ดูน่าเชื่อถือกว่าคนอื่นๆนะก็เลยมีการฝากฝัง นะสั่งงานให้คุณนะไปรับทำหน้าที่แทนหัวหน้าประมาณนี้นะคะ ก็เป็นรองหัวหน้าไปเนาะ ครอบครัวของคุณพ่อแม่ของคุณญาติพี่น้องของคุณมองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะคุณก็เป็นคนที่เรียกว่า เป็นคนขยันมีความอดทนนะคะเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ นะเป็นคนที่เหมือนว่า เอ่อเรียนรู้นะศึกษา เอ่อเรียกว่าพัฒนาตัวเองนะคะคือเหมือนกับพ่อแม่อาจจะไม่ได้ support อะไรหรือว่าคนในครอบครัวไม่ได้ support ในเรื่องของการเงินก็เลยเป็นคนที่เหมือนกับใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ใฝ่พัฒนาความรู้ความสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเอง นะคะแล้วก็สามารถที่จะร่ำรวยขึ้นมาได้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยตัวเองก็เก่งนะพ่อแม่บอกว่าเออฉันน่ะเออให้ทำให้เธอเกิดขึ้นมาแล้วนะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปเป็น ตัวของเธอเองนะที่จะต้องเหมือนกับศึกษาหาความรู้แล้วก็พัฒนาความรู้ความสามารถของเธอเองแล้วก็นะไปสร้างในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะอาชีพการงานของเธอนะเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะลูกนะอารมณ์นี้นะคะก็เป็นคนที่เก่งในสายตาของพ่อแม่นี่แหละที่สามารถดูแลเอาตัวเอง รอดได้เป็นอย่างดีนะคะดูแบบคือจะมีความสำเร็จดูมีความมั่งคั่งดูมีความร่ำรวยแล้วก็เป็นคนโชคดีนะคะ คนรักของคุณนะคะอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่า เป็นคนรักเก่านะเป็นแฟนเก่า ก็ได้เป็นพลังงานของคนที่เคยเป็นเพื่อนเก่านะคะประมาณเนี้ยความสัมพันธ์เก่าๆนะคนที่เหมือนกับว่า อาจณตอนนั้นเวลานั้นเขาอาจจะยังไม่เห็นความรู้ความสามารถของคุณนะเขาอาจจะไม่คิดว่าคุณเนี่ย จะ สามารถที่จะดูแลเอาตัวรอดได้ หรือว่าสามารถที่จะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จได้ เขาก็เลยมองว่าคุณเนี่ยคือไม่เหมาะสมกับเขาหรอก นะในตำแหน่งอาชีพการงานอย่างเงี้ย แต่นะคะพอเหมือนกับว่าชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ มาในระดับหนึ่งมองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ปิดบัง นะคะเรื่องราวชีวิตส่วนตัวไม่อยากจะให้ใครคนอื่นมารับรู้แม้กระทั่งเพื่อนบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างว่าคุณทำอะไรบ้างนะคุณทำอาชีพอะไรนะการเงินเป็นยังไงวิถีชีวิตเป็นยังไงคุณไม่ค่อยที่อยากจะให้คนอื่นมาสนใจชีวิตของคุณ นะคุณอาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวแล้วแต่เรื่องราวความรักของคุณกับคนรักของคุณในอดีตคุณอยากจะเก็บไว้นะอยู่ที่ตัวเองอ่ะคือแบบไม่อยากจะให้คนอื่นมารับรู้เรื่องราวปัญหาชีวิต นะความรักของตัวเองนะอดีตมันก็คืออดีตนะแล้วก็ไม่อยากจะจมปักอยู่กับอดีตก็เลยไม่อยากจะเล่าเรื่องราวบางอย่างให้กับคนอื่นได้รู้หรือว่าแม้กระทั่งคนคนนี้แฟนเก่าของคุณก็อาจจะไม่ได้ติดต่อกันเลยก็ได้สามีเก่าแฟนเก่านะคะก็มีพลังงานของการที่แบบมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันมีทัศนคติที่มันแตกต่างกันมีเป้าหมายที่มันแตกต่างกันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณนะคะไปกันไม่ได้ประมาณนี้คือมีปัญหากันอาจจะแยกทางกันไปแล้วหรือว่าเขาอาจจะไปเลือกคนใหม่ไปรักคนใหม่ไปสนใจคนใหม่แล้วนะคะ มาดูซิว่า ชีวิตของคุณนะคะเป็นอย่างไรคุณมีการเริ่มต้นใหม่นะคะในเรื่องของการงานความมั่นคงในชีวิต คุณนะคะเคยประสบพบเจอปัญหาชีวิตรักที่ นะเรียกว่าอาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนกับมีความคาดหวังกับความรักนะว่าจะอยู่กินนะคะกับครอบครัวกับคนรัก นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพอเหมือนกับ เอ่อชีวิตของคุณประสบความสำเร็จนะคะได้มีโอกาสใหม่ๆได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ตัวของคุณนะก็จะโดดเด่น มีชื่อเสียงมีคนเข้ามาห้อมล้อมมีคนมาจีบมาสานสัมพันธ์แต่คุณรู้สึกว่าการที่คุณนะคะอยู่คนเดียวและสามารถที่จะดูแลตัวเองได้วางแผนชีวิตนะการเงินการงาน นะคะ สำเร็จนะคะแล้วก็มีความสุขได้นะปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าคือแบบคือไม่ได้สนใจในเรื่องความรักแต่ก็ยังมีคนที่แบบ อาจจะมีพลังงานของคนเก่าๆแฟนเก่าอยากจะวกวนกลับมาในช่วงเวลาที่คุณ นะประสบความสำเร็จประมาณนี้เห็นไหมมีพลังงานของคนเก่าๆนะคิดอยากจะหวนกลับคืนมา มาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าพอเห็นคุณประสบความสำเร็จแล้วนะมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นแล้วนะคะก็อยากจะกลับมาจีบมาสานสัมพันธ์เสียดายฉันไม่น่าปฏิเสธเธอไปเลยป่านนั้นนะคะ ณตอนนั้นเวลานั้นก็รู้สึกว่าณตอนนี้นะตัวของคุณน่าที่จะเหมือนกับกำลังมองไปข้างหน้านะคะกำลังวาดฝันในเรื่องของอนาคตนะความสำเร็จในชีวิตดูแลครอบครัวแล้วก็วางแผนการเงินการงานของตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคือโฟกัสในสิ่งที่สำคัญแล้วนะคะแต่ถ้าหากมีใครมา มาจีบคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณล่ะนะคะคุณพร้อมที่จะ เปิดใจหรือเปล่าสองดาบยังนะคะอาจจะยังมีความลังเลใจ นะคะแล้วก็ไม่เปิดใจให้ใครหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่จะคบค้าสมาคม หรือว่าการจะ ทำธุรกิจการงานอะไรบางสิ่งบางอย่างลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะก็ต้องพินิจพิจารณานะคะในการเหมือนกับคบค้าสมาคมจะลงทุนนะคะจะทำธุรกิจการงาน นะคะวางแผนชีวิตเนี่ยนะคะก็ต้องเหมือนกับว่า คิดนะไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนก่อนตัดสินใจนะแต่เชื่อว่าคุณจะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนมีความโดดเด่นมากๆนะคะแล้วก็บุคคลอื่นเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ โฟกัสในชีวิตนะคะให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะแล้วก็มีพลังงานของคนที่อยากจะเข้ามาเติมเต็มเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณด้วยนะพลังงานตรงนี้แสดงว่าแสดงว่ามีคนรักแล้วก็ชอบคุณแล้วก็สนใจชีวิตของคุณด้วยนะคะมีคนอยากมาจีบคุณนะนี่ก็คือนะคะเป็นในเรื่องของคนรอบข้างสังคมรอบข้างที่มองคุณในรูปแบบของคุณนะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายก็ได้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการวางแผนชีวิตนะคะการสร้างรายได้อาชีพ นะคะมีเงินดูรวยดู The Empress อ่ะมีความพร้อมกับการที่แบบเหมือนถ้าแบบจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดเนี้ยก็พร้อมกับการที่จะมีครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะแต่ก็คิดดูดีๆก่อนนะก่อนที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่นะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ